แยกประสาทดีๆนะครับ เอาเว้ย นิ้วโป้งไปเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ ไม่ไม่เป็นไรเลือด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 กำลังโออยู่เลือดกำลังโออยู่
ไม่ไม่เป็นเบียร์
เดี๋ยวปิด เดี๋ยวเริ่มต้น
โอ้ประมาณนี้ก็พอได้มั้ง
ตัวดีๆนะครับ
คนต่อไปจะเล่นนะครับคนต่อไปจะเล่น
ตัวดีๆนะครับ
เขาถ่ายกันไหมเขาเล่นมา
ผู้รับชะตากรรมทั้งหมดทั้งหมดเลย
ไม่อัดคลิปอยู่ไม่ต้องขัด
ผู้รับชะตากรรมทั้งหมดนะครับ ใครตายใครใครปล่อยตายเพ่งฉี่ทำเหมือนที่ผมทำนะอย่าลืม อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
ระวังระวังเดินทางดี เดินทางดี
เดี๋ยวเดินออกให้เธอเล่นนะเข้าใจไหม
มาแล้ว
ดูตัวมือ หยอกแล้ว เฮ้ยสองมือเลย
รอดีๆรอดี
ก็รอดดีกว่า ก็รอดดีกว่า
ๆ รอละรอละ แยกแยกแยกประสาทดีๆแยกประสาทดีๆ
เขาว่าเขาหลังว่า เป็นรับไป
ใครจะเป็นบุคคลที่สวย ใครจะเป็นบุคคลที่สวยผม
ง่ายง่าย
คนหลังแยกประสาทดี
มาแล้วโอ้โหพอดีเลยเหรอเนี่ย ตายแล้ว
ไปไปไปเก็บเลือดไปเก็บเลือด
เจ็บเลือด ที่เขาถ่ายเราเล่นเราเลยเล่นไม่ครับ
ผู้รับชะตากรรมยังยังรอดตายกันอยู่นะครับตอนนี้ผู้รับชะตากรรมยังรอดตายกันอยู่
ใครนบทานงานเข้าเลย
แล้วตอนนี้ร้านที่ตัว ขอขออย่างนี้ก็พอแล้ว ไม่ไม่มีทางแล้วสิ
ใครก็ได้ปั๊มเลือดให้หน่อยไม่ต้องวนหรอกเพลงเนี้ยใครก็ได้ปั๊มเลือดให้หน่อย ให้เลือดเต็มๆอ่ะ
วนไปเถอะ
มันไม่ยาก
เออใจ
โอ้โหเสียทางอีกร้อย
เลย
เรา
เฮ้ยพิมพ์วายมันง่ายๆทำไมปั๊มเลือดกันยากจังเลยวะ
ไปแดกก่อนเหรอ เฮ้ยปกติไป
เอา โอ้สองเบรกสองเบรก
เดินหายเยอะนะ สุดท้ายเราจะได้การ ไอ้สุดท้ายจะได้การเข้า
ใครก็ได้มาถ่ายดิมาถ่ายดิมาถ่ายดิใครก็ได้มาถ่ายดิใครก็ได้มาถ่ายมาถ่ายมาถ่ายหน่อยใครก็ได้มาถ่าย
มันไม่มีใครแล้วครับเฮ้ย
ไม่มีใครมาถ่ายแล้วเหรอ
ระมัดระวัง
เข้าไปด้วย เข้าไปเล่นด้วยอ่ะ
เดี๋ยวระยะห่างดีๆนะ เดี๋ยววิ่งมาชนอีก
เปิดอ่ะมันเปิด อยากได้ตำรวจเรา
พ่นพ่นวิ่งน้อยอ่ะ
ไม่เคยได้ตอนรับสามด้านเนี่ย ไม่คิดว่าจะเคยไปละแค่ธรรมดาก็ตายอยู่แล้ว
เอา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 
อะไรให้ไหม
เฮ้ยทำไมไม่มีแล้วเลือดอ่ะ
ตายตายตาย
ดูดูผมชัดๆดูผมชัดๆดูเน้นๆดูเน้นๆดู
ดูเน้น
ดูเน้นๆชัดๆ
เดี๋ยวดู sample ดู sample นี่
จับจับ
นี่คือ sample
อาจัด
เอาจัดไป
ไม่อายเขาเหรอ
ไม่อาย
one two three
เออ
ตอนเถอะ
ทำไมเป็นกูตลอดเลย